สวัสดีค่ะ ชื่อปัทมากิ่งคำดีนะคะ น้องชายชื่อน้องยอดค่ะโสพลกิ่งคำดีค่ะ ก็จริงๆแล้วตัวเองไม่ได้ป่วยอะไร แต่ว่าน้องนะคะเกิดอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ชนกับมอเตอร์ไซค์ ตอนนั้นน้องชายก็คือหมดสติไปเลย ไปรู้อีกทีก็คือว่าน้องอยู่ห้อง ICU แล้ว ก็ไม่ตอบสนองอะไรเลย ทีนี้หมอบอกว่ากะโหลกร้าวนะคะ แล้วก็ซี่โครง แตก ต้องผ่าตัดสมอง แต่ว่าตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นใคร พอตอนเช้ามาหมอก็ผ่าตัดสมองให้นะคะ พอผ่าไปแล้วเนี่ยหมอบอกว่าน้องชายของคุณไม่มีโอกาสที่จะกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติ ก็คือว่าน้องชายก็ต้องกลายเป็นเจ้าชายนิทราตลอดชีวิต คือตอนนั้นน้องชายไม่รู้เรื่องไม่ได้สติอะไรเลยค่ะ ก็คือนอนหายใจได้อย่างเดียว ออกจากโรงพยาบาลมานะคะ หมอก็บอกว่าไม่มีโอกาสจะช่วยเหลือตัวเองได้ ไม่มีโอกาสจะใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม ตอนที่ออกจากโรงพยาบาลมาเนี่ย น้องยังไม่ได้สตินะคะ ก็คือเป็นเจ้าชายนิทรายังมีสายยางให้อาหารทางจมูกอยู่ค่ะ ก็รักษากัน ไปตามยถากรรมอะค่ะ ก็ไม่ได้มียาอะไรให้กิน คือหมอให้ทานแค่ยากันชัก ทีนี้เวลาผ่านไปประมาณ 6 เดือน น้องเกิดรู้สึกตัวขึ้นมาค่ะ ทางบ้านของเราก็ดีใจมาก แล้วก็ หาทุกอย่างอะค่ะ ทุกวิถีทางที่จะทำให้น้องกลับมามีชีวิตใหม่ได้อีกครั้ง เพราะว่าเราคิดว่านั่นมันคือปาฏิหาริย์ เราทานยานะคะ ทั้งยาต้ม ยาหมอยาลูกกลอน อะไรสารพัดที่ใครแนะนำว่าดี เราก็เอาหมดเลย แต่พอระยะผ่านไปมันไม่ตอบโจทย์ค่ะ น้องชายก็พิการเหมือนเดิม แล้วก็เป็นหนักกว่าเดิม วันหนึ่งที่โรงงานนะคะ เขามาแนะนำสารอาหารตัวหนึ่งนะคะ เขาบอกว่ารักษาเบาหวานได้มะเร็งหาย แต่ตัวเรานะคะ เราลองมาเยอะแล้ว เราไม่เชื่อ เราก็เลยปฏิเสธเขาไป แต่มีอยู่วันหนึ่งค่ะ มีอะไรบางอย่างทำให้เราอยากลอง อยากเอาสารอาหารตัวนี้มาให้น้องกินนะคะ อยากรู้ว่าจะดีจริงไหม อยากท้าพิสูจน์ ก็เลยตัดสินใจนะคะ เอามาให้น้องทาน ก็ให้น้องทานได้ 5 วันค่ะ จากคนที่นอนหายใจได้อย่างเดียวนะคะ ช่วยเหลืออะไรตัวเองไม่ได้เลยสักอย่าง 5 วันที่ทานไปนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องชายนะคะ เขาก็สามารถตักข้าวกินเองได้ ในรอบ 8 ปีนะคะ คือเป็นครั้งแรกที่น้องช่วยเหลือตัวเองได้ แล้วก็ พ่อแม่ก็เห็นรอยยิ้มครั้งแรก ก็รู้สึกดีใจนะคะแบบเฮ้ยมันปาฏิหาริย์อะมันวิเศษมากเลยมันคืออะไร เราก็ ไม่ได้คิดว่าสารอาหารตัวนี้จะแพงอะไรนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า มันสามารถทำให้น้องมีชีวิตใหม่ขึ้นมาได้อีกครั้ง พี่คนนี้ก็จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้น้องทานอย่างต่อเนื่อง จากวันนั้นถึงวันนี้นะคะ จากคนที่นอนเป็นผักลุกขึ้นมานั่งได้ จากที่ต้องกินอาหารที่ต้องปั่นให้ละเอียด ตอนนี้ก็กินอาหารได้ปกติข้าวเหนียวก็ทานได้นะคะผัดซีอิ๊วก็กินได้ ทุกอย่างคือชีวิตใหม่เขาได้คืนกลับมานะคะ สารอาหารตัวนี้นะคะมันให้ชีวิตใหม่กับน้อง แล้วก็ชีวิตใหม่ทั้งครอบครัวเลยค่ะ ก็อยากจะฝากเอาไว้ว่าถ้าไม่เจอกับสารอาหารตัวนี้ น้องชายก็คงไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้นะคะสำหรับตัวหนูเองเนี่ยส่งผลอะไรให้กับชีวิตบ้าง คือความสุขค่ะอย่างเดียวเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจากเราต้อง อยู่กับผู้ป่วยมาเป็นเวลา 8 ปี เรารู้ถึงความทุกข์ทรมานของเขา แต่วันนี้เราเห็นรอยยิ้มของเขา เราเห็นความหวังของเขา แค่นี้ค่ะ มันก็มีความสุขแล้วเท่าที่พี่สาวคนหนึ่งจะทำได้นะคะ คือไม่ต้องการอะไรในสิ่งบนโลกใบนี้คือแค่ขอแค่เห็นเขาเดินได้ มันเป็นความสุขที่สุดในชีวิตแล้วค่ะ มันไม่มีอะไรสำคัญมากไปกว่าความสุขของครอบครัวแล้วก็รอยยิ้มของพ่อกับแม่